เดือดปุดๆแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวตักฟองออกก่อน ต้องตักฟองออกสักหน่อยก่อน จะล้นหม้อล้นไหแล้วเห็นไหมน่ะ ทำอะไรเนี่ย ทำไม่น้อยไม่เป็น คนมือเติบ กลัวแต่จะไม่พอกิน ทำให้มันชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไป ที่ทำให้มันดำๆ สีมันดำๆ ใส่ไปเยอะๆ ใส่หมดขวดนี่แหละ ไก่เรามันจะได้ดำๆไง ใส่ไปหมด มีขวดใหม่เปล่าไม่รู้นะเนี่ย เออ เสียดายเอาน้ำหยอดเข้าไป ล้างขวด ล้างขวด เห็นไหม มันก็จะเป็นสีดำแหละ ซีอิ๊วดำ ที่นี่มันมีแต่ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำแบบเค็มไม่มี แพทจะดูว่ามันจะมีไหมอีกขวดนึง ไม่มี หมด มีแต่แบบนี้ นี่ก็ซีอิ๊วดำนี่ เห็นไหม มาจากเมืองไทย เดี๋ยวลองดู นี่ลองเปิดดู ว่าเป็นยังไง อือฮึ ล้น ตักออกก่อน ตักฟอง เตาแก๊สบ้านแพทมันเสีย เตาเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันปรับอุณหภูมิไม่ได้ มันปรับให้มันโลไม่ได้อะมันอยู่ระดับเดียวอะ มีไฟไม่ใช้ไฟระดับเดียว ปรับเตาไม่ได้อะ ปรับยังไงให้มันลงมา อย่างเงี้ยเหรอ มันจะไอ้นี่ไหม แทบไหม ดูสิ ใส่นี่ไหม ขอชิมก่อน ว่ามันในนี่มันหวานหรือมันรสชาติมันเป็นยังไง ต้องชิมก่อน ก็หวานนั่นแหละ แต่อร่อยว่ะ มันไม่ออกอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ออกยากออกเย็นแท้ สงสัยต้องเจาะรูใหญ่กว่านี้หน่อย ป๊าด ต้องให้อยากให้น้ำมันดำๆ แบบแซ่บๆ ปาดรูอีกหน่อยก่อน แบบกว้างๆเลย จกจากจกจากไปเลยนี่ เออ แบบนี้เลย สะใจ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปหน่อยนะ ตัดรส เดี๋ยวเราใส่ซอสภูเขาทองก่อน ทำก๋วยเตี๋ยวพวกนี้เปลืองซอส ใส่ซอสเยอะ สัก2ช้อน ซีอิ๊วขาวสัก2ซีอิ๊วภูเขาทองแล้วก็เห็ดหอม เออ ไม่ได้ซื้อเห็ดหอมมาใส่เนาะ มาซื้อเห็ดหอมมาตุ๋นด้วยน่าจะอร่อย มันมีมันเดี๋ยวค่อยช้อนมันออก ขอชิมก่อน ไม่มีรสอะไรเลย ต้องใส่ชูรสหน่อย บังบังบังไว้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 ใส่นิดนึงชูรส ไม่มีรสอะไรเลยอ่ะ ไม่มีรสอร่อยเลยอ่ะ เกลืออยู่ไหนเกลือใส่เกลือลงไปมันไม่รสชาติความอร่อยเลยเขาบอก เป็นไงแก๊สเราเป็นไงไฟเราเป็นไงดับไปแล้วเหรอไฟเราอ่ะหมุนไปทางนู้นหลับดับเลยเหรอไปประมาณไหนล่ะไม่รู้เหรอตรงนี้ติดไหมเนี่ยติดไหมไม่เห็นมีไฟเลยหรือมาอย่างนี้ดูที่ทางนี้ติดไหม <laughs> บอกผ่อนหน่อยแล้วดับเลยเห็นไหมล่ะบอกแล้วหมุนได้ระดับเดียวไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิมชิมมันขาดอะไรไม่รู้ ขาดความเค็ม มันต้องเค็มหรือว่ามันยังไม่นัวรสชาติมันยังไม่ออกขาดความอร่อย <laughs> มันขาดอะไรรู้ไหมขาดความอร่อยมันไม่มีความอร่อยเลยบอกแล้วว่าทำไม่เป็นเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ยแพททำไม่ค่อยเก่งใส่ซีอิ๊วไปอีกมันขาดความหอมแพทว่ามันไม่หอมอ่ะเดี๋ยวพวกมันนี้เดี๋ยวค่อยช้อนออกรอให้มันเดือดดีๆก่อน มีรสขึ้นมาหน่อยแล้ว เออโอเคแล้วอร่อยแล้วขึ้นมานิดนึงนะเติมซอสลงไปอีกหน่อย เปลืองซอสมากเมนูนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีกแพทว่ามันไม่ขาดซีอิ๊วดำ ชาติมันไม่นัว ต้อง ไก่มันยังไม่สุกเลยเนี่ย ตุ๋นไปก่อนตุ๋นไปก่อน ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ต้องมีรสชาติขึ้นมานิดนึงแล้ว ซื้อไมค์มาก็ใช้ไม่ได้ไมค์ ซื้อไมค์มามันก็ใช้ไม่ได้มันดับดับติดติดไอ้ไมโครโฟนที่ซื้อมาจากเมืองจีนนะที่มาจากเมืองจีนนะมันดับดับติดติด มันไม่ work ช้อนเอามันออกไหม จะกินก็ มันเยอะเหลือเกิน ไก่ตุ๋นออกมาแล้วมันก็จะ คอแห้งทั้งวันเลยไม่เป็นไร อยากกินน้ำ นี่แหละเราจะตุ๋นไปสักพักหนึ่ง พอตุ๋นให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันรสชาติมันไม่ได้เรื่องก็ปรุงใหม่อีกรอบ ก็น่าจะโอแหละนี่แหละก็เป็นก็ทีนี้เราก็ลวกเส้นลวกอะไรผักเผือกก็ กินได้เลยนี่แหละเสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแพทรอปาร์ตี้พรุ่งนี้ โควิดก็โควิดเถอะ ไม่สนใจอะไรแล้ว พรุ่งนี้เพื่อนมาหา เพื่อนเราไม่เป็นโควิดกันไม่มีใครเป็นโควิดกันหรอก ไปแล้วจ้ะเจอกัน พรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้เราจะทำอะไรกัน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ ซื้อน่องไก่มาแล้วดูดิ น่องไก่ประมาณ10 กว่าน่อง ตรงนี้อะไรรู้ไหมอันนี้มันเป็นเครื่องดูดอากาศ มันก็จะติดกล้องนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเค นะเห็นตรงนี้หน่อยนึงไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องไก่ตุ๋นลงไป มันไม่ได้มุมกล้องเลยสักอย่าง สิ ใส่ไก่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องทีหลัง ใส่ลงไปเราก็จะใส่ไก่ท่านี้นะคะท่านี้นะ ประมาณ 10 7 7 2 14 14น่อง พอเปล่าจะใส่ตีนไก่ลงไปด้วยอีก เยอะไปกันใหญ่อะเนี่ย เออตุ๋นไปเถอะ ตุ๋นแล้วเดี๋ยวมันก็ยุบไง เดี๋ยวใส่ตีนไก่ไปอีก อ้าว ล้นหม้อล้นไหละงานเนี้ย ตีนไก่ก็จะใส่ เดี๋ยวเอาตีนก่อนเอาตีนก่อน หม้อมันเล็กไปไหมล่ะ ฮะ หม้อมันเล็กไปไหม ใส่ไปโลด เต็มหม้อเต็มไหหมดเลย เดี๋ยวคิดว่าตุ๋นไปมันคงจะยุบไปนะ มันก็จะมีแต่น่องไก่ <laughs> ล้นหม้อล้นไห จัดหนักจัดเต็มว่าจะซื้อแค่แพ็คเดียวแพ็คเดียวมันจะพอกินไหมว่านึกในใจ ว่า จะซื้อแพ็คเดียวจะพอกินไหม นับคนแล้ว แพท KEVIN 2น่องแล้วใช่ไหม เจนดาก็2 4น่องไอนาเผื่อพี่แซนมาก็6น่อง ก็7-8น่องก็เผื่อ คนนู้นคนนี้เผื่อมีคนแบบแขกแบบ เธอมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแบบมาแบบว่าโอ๊ยฉันมาเซอร์ไพรส์นะไม่จริงๆก็บางทีก็ไม่ได้มาแต่ก็แบบเซอร์ไพรส์พี่คิมด้วย ก็เลยแบบว่าจัดไปเลยกัน10กว่าน่องเต็มหม้อเลยทีนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ซอสนะคะให้มันเดือดก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวให้ไก่มันเดือดก่อนแล้วเราก็จะ ขนซอสมาใส่ ก็จะมีซอสดำซอสดำซอสขาว ใส่ลงไป แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปด้วย เดี๋ยวแม่แพ้ไปหาเครื่องเทศใส่ก่อนเอาเครื่องเทศด้วย ต้องตุ๋นแบบยาจีนไง ก็จะมีเครื่องเทศใส่ไง แพทไม่รู้ว่าอะไรมั่งก็ใส่ไปเถอะ ไม่ได้มีสูตรตายตัว ดอกไม้แบบเนี้ยไอ้เนี่ย ตั้งฉายโป้ยอะไรตักเนี้ย ใส่ไป ไม่มีถุงใส่ก็ ใส่มันไปทั้งอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ให้มันนอนก้นไปเดี๋ยวค่อยตักออก ตุ๋นไปทั้งอย่างนี้เลย cinnamon ก็ใส่ ใส่ไปให้หมด กากมงกากไม้อะไรก็ใส่ไป ใส่แค่นี้แหละ ใส่ไม่เยอะหรอก เครื่องเทศ เครื่องตุ๋นยา ขาดไม่ได้ น้ำตาลกรวด ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องใส่น้ำตาลกรวด ใส่ไม่อร่อย ล้นแน่งานนี้ก็บอกแล้วว่ามันจะต้องล้น มันก็ล้นจริงๆแหละ นะใส่น้ำตาลกรวด ไม่ใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลกรวดไป มันจะหวานแบบ หวานแบบอร่อยอร่อย ไม่ใช่หวานแบบไม่อร่อยนะ หวานแบบอร่อยอันนี้หมดแล้วทิ้ง หมดแล้วทิ้ง เดี๋ยวเราก็จะใส่ซอส เดี๋ยวเราก็จะใส่พวกซอสดำนี่แหละไป 3ซอสแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่เกลือ แค่นั้นแหละก็จบ แล้วก็ตุ๋นมันให้มันเปื่อยๆก็พอละ ปรุงรสตามใจชอบ หวานเปรี้ยวเค็มหวานน้อยอะไรก็ว่ากันไปจัดกันไป เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันนะจ๊ะ